สวัสดีครับพี่น้องครับพ้อกันกับบ่าวปูครับผม มื้อนี้ก็ อากาศเย็นๆครับยามมื้อเช้า อยู่ประเทศเกาหลีครับ มายายปุ๋ยครับมื้อนี้ อันนี้ ทีมงานครับ บ่าวพล
หนุ่มสกลคนหนองคาย
ฮะ เว้าดังๆนะแม่
หนุ่มสกลคนหนองคายครับผม
หนุ่มสกลคนหนองคาย ว่าไป พูนครับรถยายปุ๋ย กำลังวอร์มเครื่องครับ หนาวแฮงครับพี่น้องมื้อนี้ นี่ครับ กินน้ำร้อนก่อนยามมื้อเช้า หนาวครับเบิ่ง แม่คะนิ่งครับผม-10ครับมื้อนี้พี่น้อง-10องศา ชุดนี้ต้องใส่ชุดมีแบบนี้ครับนี่ เพื่อที่อยู่ได้ พุ่นควันออกปากทวน เบิ่งถุงมือดูถุงมือให้พี่น้องเบิ่งดู นี่ครับ คันบ่รุ่นนี้บ่อยู่
ควันออกปากนาวบ่สูบยา
พอดีมา ยายปุ๋ย มาพ้อคอกงัวครับ พ้อคอกงัวเกาหลี ก็เลยว่าสิพาพี่น้องมาเบิ่งงัวเกาหลีนะครับเป็นจั่งใด นี่ครับคอกงัวอยู่ในนี่ครับ นี่ครับผม อันนี้เฟียงอัดก้อนครับ งัวน้อยครับงัว สงสัยเป็นงัวเอาเพื่อนเอายานมครับนี่-10องศาครับอยู่ได้จั่งใดครับนี่ น่าเงิดอยู่ครับ งัวน้อยกำลังงามครับ งัวน้อยหย่านมครับเพิ่นแยกออกมา เป็นคอกน้อยๆครับ คอกน้อยๆอยู่กลางป่า คอกเพิ่นก็ประมาณนี้นะครับ มีติดพัดลมให้พร้อมครับผม อยากมืดจักหน่อยครับพี่น้องเช้าอยู่ อันนี้ล้างอาหารครับผมนี่ ตู้ล้างอาหาร งัวน้อยครับเป็นงัวขุนครับนี่ สงสัยแยกแม่มาครับก็เลยเอามารวมกันไว้พี่ ก็ระบบการจัดการเพิ่นง่ายครับคอกงัวบ้านเพิ่น อันนี้ถอดได้เด้อครับนี่ ถอดเปิดออกมาได้ เปิดไปทั้งพุ่นได้ครับ ขี่นี่เอารถไถดันเอาเลยครับนี่ ดันทะลุไปเลยครับ เพราะว่าอัน หัวตัวนี้เปิดได้ทุกบานครับนี่ คุณครับ ขี่ลายแล้วครับผม เทปูนหมดครับนี่พื้นนะ เบิ่ง คอกเฟียงครับทั้งนี้ ช่องให้เฟียงครับ ให้เฟียงเบิดมือครับนี่กินเบิดมือ หนาวครับ น้ำเป็นน้ำแข็งเลยครับพี่น้องนี่ น้ำให้งัวเพิ่น เป็นน้ำแข็ง แต่ก็พอกินได้อยู่ครับ น้ำแข็งบ่หนาปานใด เพิ่นมี ระบบทำความร้อนครับนี่บ่ให้มันเป็นน้ำแข็งครับ มีใส่เป็นระบบไฟฟ้าครับ คันบ่นั้นนี่แข็งเป๊กเลยครับนี่-10 องศา โอ้งัวงามครับ แต่บ่รู้ชื่อพันธุ์มันชื่อหยังครับ เป็นงัวของเกาหลีครับเพิ่นพัฒนาสายพันธุ์ขึ้นมาเองครับ แต่เบื้องหน้าเราก็คล้ายๆชาโลเล่ครับ นี่ครับ แดดกำลังออกครับคุณทั้งคุณ เป็นงัวสายเนื้อครับ เลี้ยงเป็นงัวเนื้อเกรดพรีเมียมอย่างเดียวครับอยู่เกาหลี นะครับ ใกล้ๆครับ พี่น้องท่านใดรู้จักชื่อสายพันธุ์ก็ คอมเมนต์ตอบมาแน่เด้อครับผม มีจักโต8 9 10 11โตครับ นี่ครับคอก ช่องนี้ครับมันเปิดได้ครับนี่ เปิดไปหากันได้เปิดทะลุกันได้ยามนั้นก็ เอารถไถดันยาวเลยครับ ระบบการจัดงานครับเพิ่นง่ายครับ ยามมื้อแลง ยามมื้อเช้าเกียร์เงียเช้าเกียร์แลงซื่อๆครับสบายครับเลี้ยงงัวอยู่เกาหลี นี่ครับเฟียงกับไส้บ่ให้ขาด นี่ครับน้ำ เป็นน้ำแข็งครับแต่บ่หนาครับ สามารถจอกินได้อยู่ครับ แต่ถ้าบ่มีเครื่องทำความอุ่นตัวนี้นี่ แข็งเป๊กเลยครับ แข็งเบิดก้อนเลยคือน้ำแข็งมือบ้านเฮาเลยครับ ฝั่งนี้ก็เป็นอีกคอกนึงครับแต่ว่าบ่มีงัวครับนี่ ข้างกัน เสียงดังแน่จักหน่อยครับเป็น เสียงเครื่องรถปั่น วอร์มเครื่องครับ เอาเนาะครับผม เฮ็ดคลิปสั้นๆให้พี่น้องเบิ่งครับพามาเบิ่งงัว อยู่ได้จั่งใดครับอากาศอุณหภูมิติดลบ10องศาครับผม มื้อนี้ กำลังน่ารักครับงัวน้อย
สี่สี่
ตอกรหัสใส่หูทุกโตครับ
ไม่มีสองอันนะตัวนี้ ตัวละสอง
เอานะครับผมคลิปนี้ก็ ขอลาไปก่อนครับคลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับผม ขอบคุณทุกการติดตามรับชมครับผม สวัสดีครับ